จากไม่เคยคิดที่จะบวชไม่คิดที่จะเป็นครู และไม่ชอบเด็กเลย เพราะเหตุใดหลังจากที่ท่านมาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนทำให้ความคิดของท่านเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เรามาตามติดชีวิตพระมหาสันติภาพสันตจิตโต พระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วัดธรรมคุณาราม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร
ไม่อยากไม่คิดไม่เคยคิดบวชนะ อันมาในใจไม่เคยคิดบวชเลยไม่เคยมีความคิดเสี้ยวหนึ่งไม่เคยคิดเรื่องจะบวชเลย บวชที่วัดห่อทองคำ จังหวัดชัยนาท เพราะโยมพ่อเขารู้จักเจ้าวาดเขาชอบพอไงไม่รู้เราก็ไม่ทราบนะเออเขาเลยให้ไปอยู่นู่นให้ไปที่นั่นเงียบด้วยเงียบสงบสงบสงบมาก อยู่อยู่ประมาณสามเดือน พรรษาหนึ่งได้พรรษาหนึ่ง หลังจากสอบนักธรรมตรีที่นั่นเสร็จวันสุดท้ายก็ย้ายเลย ย้ายมาอยู่วัดพระสมุทรเจดีย์เลย ย้ายจากวัดพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ ย้ายมานี่ย้ายจากที่นั่นเมื่อประมาณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วมาอยู่ อยู่ที่นี่ก็สองปีเศษๆพอดีสองปีเศษๆ เช้ามาที่นี่ กิจวัตรคือสำคัญมากเลยต้องตื่นตีสี่ทุกวันก็เดินมีมีมีสามสายด้วยกันที่นี่เพราะพระที่นี่มีน้อย สิบรูป สายหนึ่งนั่งเรือ ขับเรือไปแล้วออกไปงู้นไปทางคลองสามนู่น สายที่สองไปทางหมู่บ้านฝั่งตรงนู้นสมุทรปราการเนี่ยฝั่งนู้นสมุทรปราการและสายอาตมาสายเดินไกลที่สุดสายที่เขาขยาดกันทั้งหลาย ไปกลับสี่กิโลระยะทางไปกลับสี่กิโลประมาณสี่กิโล ก็ครั้งแรกเดินเหนื่อยเหนื่อยแต่นี้ชินแล้วเป็นอะไรที่ชินหมดแล้ว เออเราได้ออกกำลังกายด้วยตอนเช้าได้เหนื่อยได้เหงื่อแล้วนะแค่นี้ได้เหงื่อแล้วสี่ไปกลับสี่กิโลแล้วได้เห็นสภาพถนนหนทางเห็นผู้คนแล้วได้ทักทายโยมตอนเช้าเครียดมาเนี่ยบางทีเราเจอโยมเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนสีหน้าแล้วต้องเปลี่ยนสีหน้าเราจะเครียดเรื่องอะไรแต่พอเจอหน้าโยมบางคนทักทายเราเนี่ยเราต้องเปลี่ยนสีหน้าทันทีได้เจอได้เจอผู้คนหลายๆทักทายคนนู้นคนนี้ทักทายคนนี้เห็นไหมไอ้คนนู้นทักทายจะขี่จักรยงจักรยานทักเนี่ยทุกวันน่ะก็เป็นอย่างนั้นเป็นงี้ ยิ่งกว่านี้บางวันยิ่งกว่านี้อีกด้วยซ้ำมันจะเจอปฏิสัมพันธ์อย่างเงี้ยทุกวัน หมาเห่ามั่งนี่นั่นหมาน้อยนะหมาก่อนวุ่นล้อมเห่ากันโอ้วุ่นวายไปหมดต้องช่วยกัน ความรู้สึกตอนนี้แทบไม่มีอยากจะย้ายไปไหนแล้วมันมันเจอเจอมันมันไปกับกาลเวลา นะว่าอยู่นี่ก็อยู่ตัวแล้วแล้วว่าคนบ้านเราด้วยเป็นคนที่นี่แล้วเป็นคนที่นี่ก็คนที่นี่ก็ไม่ไม่มีไม่ได้มีศัตรูอะไรกับเราเราก็ไม่มีศัตรูกับใคร เออเราก็วางตัวของเราทำงานของเราไปช่วยหลวงพ่อสร้างศาลาไป หาเงินสร้างศาลาไปอะไรอย่างนี้
ถึงแม้ภาระงานในวัดของท่านจะเยอะมากสักเพียงใดแต่ท่านก็ยังแบ่งช่วงเวลาที่จะนำหลักธรรมะไปเผยแพร่ให้กับเด็กนักเรียนอยู่เสมอท่านเป็นครูพระสอนศีลธรรมครั้งแรกที่โรงเรียนพระสมุทรเจดีย์อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการและได้ย้ายมาที่โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเป็นโรงเรียนปัจจุบันที่ท่านสอนอยู่
สอนครั้งแรกที่อนุบาลพระสมุทรเจดีย์ ครั้งแรกเลยนะที่แบบไม่เคยมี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 ความรู้เรื่องการสอนเลยช่วงนั้นปรับตัวเยอะปรับตัวมากไม่เคยสอนหนังสือก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ พลิกพลิกประสบพลิกพลิกสถานการณ์ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนกับหาหาอะไรหาหาปลายปลายทางไม่เจออ่ะจะไปทางไหนเอ๊ะจะสอนยังไง จะสอนอีรูปแบบไหน ตอนหลังก็เลยรู้ว่าต้องสอนตามหลักสูตรนะ คุณอย่าทิ้งหลักสูตรเด็ดขาดหลักสูตรที่ให้มากระทรวงศึกษาให้มาคุณต้องสอนตามนั้น อย่างอื่นค่อยมาแทรกมีอื่นมีอะไรค่อยมาแทรกแต่หลักสูตรต้องยืนพื้น ดีนะที่ว่าครูเขาเขียนหลักสูตรให้ เราก็แปลงหลักสูตรให้เป็นของเราเองแปลงแปลงแปลงหลักสูตรของครูนะให้ให้ไปเหมาะกับของเราแต่ไม่ถึงกับขนาดเป๊ะของหลักสูตรของเป๊ะไม่ใช่เพราะว่าเวลาเรียนจริงๆมันไม่พอกิจกรรมโรงเรียนก็มีบางทีมีลอยกระทงเดี๋ยวไหว้ครูเดี๋ยวอะไรไม่รู้มาตนกับวิชาเนี่ยเราต้องปรับสถานการณ์ไปตลอดเวลา
จะมีโครงการ พุทธบุตรนะครับ ซึ่งเป็นการปลูกฝัง นักเรียนในด้าน คุณธรรมจริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลัก ของพุทธมามกะ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ซึ่งนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทุกโรงเรียนก็จะปฏิบัติ เหมือนเหมือนกันทุกโรงเรียนนะครับ ซึ่งมันเป็นการปลูกฝังที่ดีในการจัดอบรมในส่วนต่างๆ ให้เกิดผลกับเยาวชนนะครับซึ่งเป็นนักเรียนและบางส่วน เยาวเยาวชนจะเป็นกระบอกเสียงในการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจบางอย่างให้กับ ผู้ปกครองของตนเองนะครับได้รับรู้
ทำให้เราเจอบุกเจอคนหลายๆแบบเจอนักเรียนเจอเด็กทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาเป็นคนไม่ชอบเด็ก ไม่ชอบเลย เด็กเนี่ยไม่เคยล้อเล่นไม่เคยแบบมันไงไม่ไม่ชอบอ่ะมันคนไม่ชอบเด็กอ่ะไม่ล้อเล่นไม่เคยล้อเล่นเด็กนะไม่เคยเลยแหละเด็กเด็กเล็กๆเด็กอะไรไม่ไม่ค่อยไม่เคยไม่เคยล้อเล่นแต่เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยเปลี่ยนเยอะเลยเจอเด็กล้อเล่นเฮ้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันจะเรียกเด็กนะ ไม่เคยเจอเด็กมัธยมไม่เคย เด็กเอ่อจะเจอเด็กหลายพวกหลายประเภท แล้วคนเด็กยังไงควรหลีกเลี่ยงเด็กยังไงพฤติกรรมของแต่เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเงียบเงียบขรึมขรึม บางคนก็สนุกสนานเฮฮา เราก็รู้ว่าเด็กที่แบบเกเรเคยสอนเด็กเกเรที่สุดที่เคยสอนเด็กห้องที่เกเรที่สุดจนครูเขาไม่เอาแล้วเคยสอนมาแล้ว อาตมารู้สึกว่าเด็กพวกเนี้ย พอเราแบบไม่ได้สอนไม่สอนแล้วเขากลับมาทักทายเราดีกว่าเด็กที่เงียบเงียบติ๋มติ๋มเนี่ย เจอหน้าเรายังไม่เคยไหว้เลย แต่เด็กที่เกเรที่เราด่าด่าเช้าด่าเย็น ต่อว่าไม่ใช่ด่านะต่อว่าหรือตำหนิ ตักเตือน ทุกอย่างทำไมเธอเป็นอย่างนี้ทำไมตัดคะแนนให้ตกแล้วตกอีก ปัจจุบันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ เหมือนกับเราต้องเรียนสอนเด็กเด็กเด็กต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเรา ถ้าเราสอนแบบเด็กนั่ง นี่แต่มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นปฏิสัมพันธ์ไม่มี แต่ถ้าเราตอบโต้กันไป อันนี้เหมือนกับเด็กเพื่อนเล่นเหมือนมันดีสอนเหมือนเพื่อนเล่นนะรู้สึกมันมีปฏิสัมพันธ์ประโยชน์คือ เด็กรู้จักพระอย่างน้อยรู้จักพระรู้จักเข้าหาพระ รู้จักว่าพระเจอพระแล้วต้องทำไง ต้องกราบยังไงต้องไหว้ยังไงคุยพระต้องคุยยังไงคุยพระอาตมาสอนเสมอว่าเธอคุยกับพระเธอต้องพนมมือพูดเสมอ ไม่ว่าที่ไหน สำคัญมาก เขาจะถามเลยว่าเนี่ย เด็ก บอกเลยว่า เธอคุยกับพระอาจารย์นะทุกคนเลยนะ เธอต้องคุยกับพระเธอต้องพนมมือพูดพระอาจารย์เสมอ เพราะอะไรต้องบอกเหตุผลด้วย สมมุติว่ามีคนเขาเห็นเธอเนี่ยพนมมือพูดกับพระเนี่ย คนอื่นเขาจะมองว่าเอ้ยเด็กคนนี้เรียนจากที่ไหนมา ใครสอน
เมื่อนักเรียนได้รับความรู้หรืออยู่กับพระ การปฏิบัติตนของนักเรียนจะ ไม่เหมือนอยู่กับครู เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตนการพูด การเดิน หรือการนั่ง เขาก็จะปฏิบัติตน ด้วยความเรียบร้อยเมื่อได้รับคำสั่งสอนหรือได้รับขั้นตอนการปฏิบัติที่ถูกต้องนักเรียนก็สามารถที่จะ นำไปปฏิบัติ กับตนเองและสามารถยังถ่ายทอดสิ่งที่เขารู้ให้กับผู้อื่น ได้อีกด้วย
มีโยมบางคนเนี่ยคุยกับอาจารย์เจ้าวาดเนี่ยพนมมืออาจารย์มาก็มองแล้วว่าคนนี้ใช้ได้เว้ยคนนี้ ได้บทคงได้รับการศึกษามาดีอ่ะคงคงดีอ่ะดีอ่ะได้ ไอ้เหมือนกันแหละ เด็กคุยกับอาตมาพนมมือ เขาคนอื่นเขาจะมองว่าอู้เด็กคนนี้ ได้รับการสั่งสอนมาดีขัดเกลามาเขาก็ต้องถามว่ามาจากโรงเรียนอะไร มันย้อมตอบสนองว่าโรงเรียนนี้โอ้ใช้ได้ เขาไม่ได้มองว่าเด็กนั้นต้อยต่ำนะ เขาจะมองเด็กคนนั้นน่ะเป็นคนที่สูงส่งทันทีเลย สิ่งที่จะฝากถึงโครงการพระสอนศีลธรรมก็คือ ฝากอันอันอย่างแรกเลยฟังฝากถึงพระพระที่สอนก่อน ว่าพระที่จะทำการสอนนั้น คุณต้องเตรียมต้องต้องมีแรงใจนะต้องมีแรงใจก่อน แรงใจสำคัญมากถ้าไม่มีแรงใจทำอะไรไม่ได้เลย ว่ามุ่งมั่นที่จะไปสอนแต่แต่ว่าแต่ อาตมาคิดว่าทุกคนมีแรงใจอยู่แล้ว แต่การเข้าไปในสถานที่ศึกษาแต่ละที่นั้น พระต้องสำคัญที่สุดคือการวางตัว เมื่อเข้าไปในสถานที่เขาแล้วเราต้องเตรียมพระต้อง รู้จักสงวนท่าทีว่าเราเข้าไปในสถานศึกษาแล้วเราควรวางตัวอย่างไรในสถานศึกษานั้นให้เขา จากที่เขาเคารพนับถือเราอยู่แล้วในฐานะที่เราเป็นพระให้เขาเคารพนับถือเรามากขึ้น เลื่อมใสเรายิ่งขึ้น เราเป็นตัวแทนของมหาลัยมหามกุฏราชวิไลนะ เราต้องอย่าให้เขาเสียชื่อเสียง เราเราต้อง เราทำในนามของมหาลัยเขาเราเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเสี้ยวเล็กๆเศษเสี้ยวเล็กๆที่เราจะพอจะสร้าง ชื่อเสียงให้กับมหาลัยได้ เราก็ต้องทำ